ประเทศไทยสะบักสะบอมกับเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีเลย ในปี 2568 แล้วในปี 2569 ประเทศไทยจะมีทิศทางอะไรที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีสัญญาณที่ดีในทางเศรษฐกิจ ถ้าเราวิเคราะห์จากเหตุการณ์ต่างๆ มันก็บอกได้ว่า ปี 2569 มันเหมือนกับเป็นปีที่ประเทศไทยต้อง อยู่ในช่วงรักษาตัวเองหรือบูรณะประเทศ เพราะฉะนั้นการฟื้นประเทศ จากการที่ประเทศไทยเจอวิกฤตหลายๆวิกฤตซ้อนกันอยู่ มันก็คงจะเป็นไปตามที่ หน่วยงานที่เขาได้คาดการณ์ว่าประเทศไทยจะโตเพียง 0.9% ถ้ามันโตแค่นี้มันย่อมส่งผลกระทบไปถึง เรื่องของปากท้องเรื่องของรายได้เรื่องของเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อนาคตปี 2569 ผมคิดว่านะครับถ้าวิเคราะห์จากข้อมูลทางเศรษฐกิจที่มีการประเมินกันแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลใจ สำหรับหลายๆธุรกิจ เพราะว่าหลายๆธุรกิจต้องมีการลงทุน เสร็จแล้วถ้าเศรษฐกิจมันโตแบบนี้ แสดงว่าลูกค้า จะไม่มีกำลังซื้อ เมื่อลูกค้าไม่มีกำลังซื้อ มันย่อมส่งผลไปถึงรายได้ของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการจะต้องแบกรับภาระ ทั้งเรื่องของต้นทุนในการ ผลิตสินค้าหรือให้บริการ ค่าใช้จ่ายต่างๆยังสูง แต่ รายได้มันกลับ ไม่ได้ดีตามไปด้วย และเมื่อรายได้มันไม่ balance กับรายจ่าย ปี 2569 ผมคิดว่าจะมี ปัญหากับบริษัท SME หรือผู้ประกอบการ ต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่หรือแม้กระทั่ง คนที่ทำกิจการอิสระ ยังไม่รวมไปถึงคนที่เป็นพนักงานกินเงินเดือนหรือคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำ คนที่รับจ้างอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าดูแล้วทิศทางของการจ้างงานจะค่อนข้างมีปัญหา ทิศทางในปี 2569 ค่อนข้างไม่เป็นสัญญาณที่ดีทั้งภาคเศรษฐกิจและคนทำมาหากิน คนทำงานกินเงินเดือน ถ้าประเทศไทยไม่มีช่องทางที่จะทำให้ เศรษฐกิจดีขึ้นในปี 2569 ผมว่า คนไทยจะลำบากมากยิ่งขึ้นในปีหน้านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ใต้เพิงหลังคานะครับที่ผมได้สร้างขึ้น บริเวณบ่อเลี้ยงปลาของผมนะครับ ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับมีที่หลบแดดหลบฝน ถึงแม้มันจะ เป็นเพิงหลังคาเล็กๆนะครับแต่ก็มีคุณค่าอย่างมากนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการให้อาหารปลานะครับ แล้วก็ได้เปิดน้ำจากท้องนานะครับ เติมลงมาในบ่อด้านหลังผมนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มระดับน้ำนะครับ ทำให้น้ำในบ่อมันสูงขึ้นแล้วก็ช่วยลดเรื่อง ของเสียนะครับ ถ้าในบ่อด้านหลังผมน้ำเพิ่มระดับถึงระดับที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะปล่อยลงมายังบ่อด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะเติมน้ำลงไปในบ่อ การเติมน้ำก็เป็นการเพิ่ม ออกซิเจนในน้ำด้วยนะครับแล้วก็เป็นการลดของเสียในน้ำ ช่วยรักษาอุณหภูมิของน้ำนะครับไม่ให้ร้อนจนเกินไป การเลี้ยงปลานะครับสำคัญที่สุดก็คือการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมท่านใดที่วางแผนจะทำโคกหนองนาหรือเลี้ยงปลานะครับ ก็สามารถที่จะมาดูงานผมได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจนะครับไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบาก อะไรที่มันจะช่วยเหลือให้กำลังใจกันได้ก็ต้องช่วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยวิเคราะห์นะครับ ทิศทางของประเทศไทยในอนาคตนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่พวกเราควรที่จะติดตามนะครับ สถานการณ์ของประเทศชาติ อนาคตจะไปในทิศทางไหน มันส่งผลกระทบต่อเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ หลายๆคนไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจนะครับกับทิศทางของประเทศ พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็ปรับตัวไม่ทัน วันนี้พวกเราต้องเข้าใจนะครับว่า ยุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอล เป็นยุค AI ทำอะไรก็ต้องรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ข้อมูลต่างๆเราก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วทิศทางของประเทศไทยจะไปในทิศทางไหนล่ะ จากการที่มีการคาดการณ์นะครับ จากบางสำนักนะครับ บอกว่าในปี 2569 ประเทศไทยจะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ ประมาณ 0.9% ผมฟังข้อมูลนี้แล้วผมก็ตกใจนะครับ ไม่คิดว่าจะมีหน่วยงานบางหน่วยงานที่คาดการเศรษฐกิจไทยว่าจะโตเพียงแค่ 0.9% การที่มีการคาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตของประเทศไทยในปี 2569 จะโตต่ำขนาดนี้ มันไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยนะครับ ถ้าโตต่ำขนาดนี้มันก็เหมือนกับแทบจะไม่มีการเติบโตเลยนะครับ ยังไม่ถึง 1% เนี่ย เมื่อเศรษฐกิจของประเทศไทยไม่มีการเติบโตขึ้น แล้วทิศทางหรือการดำรงชีวิตของคนไทยจะเป็นอย่างไรครับ พวกเราก็ต้องมามองนะครับว่าในปี 2568 อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ วิถีชีวิตคนไทย ปี 2568 นะครับ ไม่รู้ว่าเจอวิกฤตอะไรซ้อนวิกฤตเยอะแยะไปหมดนะครับ ตั้งแต่น้ำท่วม ที่แม่สายไล่มาแผ่นดินไหวตึกถล่ม เหตุการณ์ไทยกัมพูชาจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมหาดใหญ่ ประเทศไทยสะบักสะบอมกับเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีเลย ในปี 2568 แล้วในปี 2569 ประเทศไทยจะมีทิศทางอะไรที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีสัญญาณที่ดีในทางเศรษฐกิจ ถ้าเราวิเคราะห์จากเหตุการณ์ต่างๆมันก็บอกได้ว่า ปี 2569 มันเหมือนกับเป็นปีที่ประเทศไทยต้อง อยู่ในช่วงรักษาตัวเองหรือบูรณะประเทศ เพราะฉะนั้นการฟื้นประเทศ จากการที่ประเทศไทยเจอวิกฤตหลายๆวิกฤตซ้อนกันอยู่ มันก็คงจะเป็นไปตามที่ หน่วยงานที่เขาได้คาดการณ์ว่าประเทศไทยจะโตเพียง 0.9% ถ้ามันโตแค่นี้มันย่อมส่งผลกระทบไปถึง เรื่องของปากท้องเรื่องของรายได้เรื่องของเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อนาคตปี 2569 ผมคิดว่านะครับถ้าวิเคราะห์จากข้อมูลทางเศรษฐกิจที่มีการประเมินกันแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลใจ สำหรับหลายๆธุรกิจ เพราะว่าหลายๆธุรกิจต้องมีการลงทุน เสร็จแล้วถ้าเศรษฐกิจมันโตแบบนี้ แสดงว่าลูกค้า จะไม่มีกำลังซื้อ เมื่อลูกค้าไม่มีกำลังซื้อ มันย่อมส่งผลไปถึงรายได้ของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการจะต้องแบกรับภาระ ทั้งเรื่องของต้นทุนในการ ผลิตสินค้าหรือให้บริการ ค่าใช้จ่ายต่างๆยังสูง แต่ รายได้มันกลับ ไม่ได้ดีตามไปด้วย และเมื่อรายได้มันไม่ balance กับรายจ่าย ปี 2569 ผมคิดว่าจะมี ปัญหากับบริษัท SME หรือผู้ประกอบการ ต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่หรือแม้กระทั่ง คนที่ทำกิจการอิสระ ยังไม่รวมไปถึงคนที่เป็นพนักงานกินเงินเดือนหรือคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำ คนที่รับจ้างอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าดูแล้วทิศทางของการจ้างงานจะค่อนข้างมีปัญหา ทิศทางในปี 2569 ค่อนข้างไม่เป็นสัญญาณที่ดีทั้งภาคเศรษฐกิจและคนทำมาหากิน คนทำงานกินเงินเดือน ถ้าประเทศไทยไม่มีช่องทางที่จะทำให้ เศรษฐกิจดีขึ้นในปี 2569 ผมว่า คนไทยจะลำบากมากยิ่งขึ้นในปีหน้านะครับ ภาคอุตสาหกรรมที่เคยเป็นเครื่องจักรทำเงินของประเทศไทยวันนี้ก็ล่อแร่ สินค้าเกษตรก็ราคาตกต่ำเหลือเกิน ภาคการท่องเที่ยว ต่างชาติเองประเทศในสภาพยุโรป ก็ยังมีปัญหา ภาระค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวเอง ก็มีมากก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาในประเทศไทยก็มีจำนวนลดลง จากเหตุการณ์วิกฤตต่างๆที่มันซ้อนกันอยู่ บวกกับสภาพเศรษฐกิจของโลกเองก็ยังไม่ได้ดี มันก็จะทำให้ ประเทศไทยมีปัญหานะครับเรื่องของรายได้ และในขณะเดียวกัน เทรนด์ของธุรกิจที่มันเปลี่ยนไป เป็นเรื่องของอีคอมเมิร์ซเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดีย วันนี้ประเทศไทย กลับมีการเติบโตทางการซื้อออนไลน์มากขึ้น มันย่อมส่งผลกระทบไปถึง ร้านค้าร้านขายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทิศทางของเศรษฐกิจในอนาคต ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับว่า พวกเราควรที่จะ เตือนตัวเองระมัดระวัง บริหารรายได้ให้ดี ควรที่จะ ใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด การลงทุนก็ควรที่จะค่อยๆลงทุน อย่าบูมบาม เพราะปี 2569 จะค่อนข้างที่จะเศรษฐกิจไม่โตนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าลงทุนหนักก็เสี่ยงต่อภาวะขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมาให้ข้อมูลท่านผู้ชม ในการที่จะเตรียมรับมือกับ ปี 2569 นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ